ไอไอเกตแลนด์มันอยู่ไหนวะ
สองสี่หกเจ็ดหก
สองสี่เจ็ดหกสองสี่เจ็ดหก
กิแลนอยู่ริมเล
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
มึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไง
ผมก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
อะไรผมก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละแหมพี่จุก
ริมเลไหน
แลนริมเล
ชัวร์ว่ามันอยู่คนเดียวจริงเปล่าถ้าอยู่คนเดียวมึงโป๊เชนะ
เยอะ พี่เฮียผมง่วงเอ้ยถ้าอยู่เอาง่ายนะถ้าอยู่คนเดียวคือเอาง่ายถ้าอยู่คนเดียวผมซวยจบ
มึงก็ไปอาบน้ำดิ มึงก็ไปอาบน้ำดิ
เกี่ยวเหรอ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าอยู่มึงกล้าด่าไหมมึงกล้าด่าไหม
ถ้าทำผมอะผมกล้า
กล้าไหมมึงมึงมึงกลัวป่ะเนี่ยมึงกลัวหมอเก็ตแลนด์ไหมเนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่ไม่กลัวรุ่นนี้รุ่นนี้
มึงเคยมีประเด็นไหม ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
แลนไปไหนนี่พี่
เอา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  ไม่อยู่
เนี่ยนี่แลนแลนเขาเหรอ
เนี่ยแต่สูตรมันเนี่ยสูตรมันเออ
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
จักเดี่ยว
มีเบอร์มันเหรอ
มีซีซีโทรไปดิ
เบอร์อะไรนะ
ซีสองตัว
ชัวร์ป่ะเนี่ย
โคตรชัวร์เลยแหละ
เอ้ยมึงจำแม่นเกิน
จริง
ฮัลโหล
<laughs>
ครับ
ฮัลโหลครับ ตามหา
อยากเล่นมีคนเรียนไป
ตามหานางฟ้าลานแกลนกลางอ่ะใช่เบอร์นี้ป้าเบอร์คุ้นๆน่ะ
ไม่ใช่ครับเบอร์
ปั๊มปั๊ม ปั๊มหัวใจขาดหนึ่ง
สองตัวครับอันนั้นของผม
ดูแลเราได้ด้วย
อ้าวใช่เหรอเขาเบอร์อะไรนะ
สี่สองตัวครับ
อ้าวเหรอโอเคครับขอโทษทีครับโทรผิดครับ
ครับ
ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้สัตว์ใคร
เอา
แล้วเขาแล้วเขาตึง
ก็ไม่รู้
ไงนี่
ใส่พี่เขาตึงใส่พี่ป่ะ
ไปเฮีย
เสียงยังเจอเลยเมื่อกี้
เนี่ยมันพาลีลา
ฮะ
ไบโอ
เว้ยเฮีย
เอาใหม่
ลงไบโอ
มันเบอร์เขายิงซีซีอ่ะ
เอาใหม่หนึ่งกระเป๋า
สี่สามตัวไม่ใช่บอกว่าสองตัว
พี่เซนมันด่าว่ามึง
สี่สองตัว
ฮัล
มึน
ไง
โหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลเธอนางฟ้าแลนกลางป้า
มึนเนี่ย
คือเราตามคือเราตามหาเธอนานแล้วว่าเธออยู่ไหนไหนอ่ะ
ไอ้ดิเฮียเออเว้ยมึงไม่บอกช่างว่ะ
ว่าไงครับมีอะไรไหมครับ
อะไรนะ
ว่าไงมีอะไร
เฮ้ยทำไมทำไมทำไมเดี๋ยวนี้เสียงไม่นุ่มแล้วว่า
อยู่วอร์โซนอยู่วอร์โซน
อ่ะ นางฟ้าแลนกลางทำอะไรอยู่อ่ะ คนที่สวยที่สุดของแลนกลางอยู่ไหนอ่ะเธอ ฮะ อ้าวถามเนี่ย
อยู่อยู่วอร์โซนอยู่วอร์โซนอยู่วอร์โซนครับ
ไม่ได้ถามครับอยู่วอลโซนถามว่าอยู่อยู่เป็นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่เสียงนุ่มแล้วเหรอ
เสียงนุ่มไร
นางฟ้าแดนกลางอ่ะที่จุกตามหา
แล้วจุกยังอยู่ เอส เอ็ม ดี อยู่ป่ะน่ะ
อยู่ดับเบิลเฮดครับอยากเจอ
มาดิมามาอยู่ไหนเดี๋ยวไปกระทืบเลยอยู่นะ
เออกลัวเจอกลัวแล้วอย่าทำดูอย่าทำดู อย่าทำดูจะไป warm ทำไม คนเก่งเขาไม่ warm กันหรอก
ก็ต้อง warm หน่อย ก็ต้อง warm หน่อยเดี๋ยวแพ้ไม่ได้หรอก
warm มาไหมอ่ะเส้นมันยึดเหรอแก่จนเส้นยึดเปล่า
เวลาเวลาเตะเตะเด็กมันเดี๋ยวเตะไม่ถึง
เอ้ ยกลัวแล้ว เวลาเวลาเตะผู้ใหญ่อะเวลาเวลาเส้นมันจมเลยเส้นมันเคล็ดอะไรอย่างเงี้ย แบบเคยเห็นคนแก่เคยเห็นคนแก่แบบหลังค่อมมาเดินหลังค่อมอ่ะเดินใส่หมวกหลังค่อมอยู่แถวแดนกลางเคยเห็นป่ะ
เออ เออคอยคอยคอยดูนะเดี๋ยวจะเห็นคนแก่ๆที่เดินมาแล้วเวลาแบบโดนเตะโดนอะไรอะแข้งก็จะหนักๆหน่อย
เอ้ ยเดี๋ยวก็แล้ว อยากดูดู ทางฟ้าแลนกลางแกดูดู
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เซตอะไรนี่เซตไหนอันนี้เซตไหนเซตไหนครับถ้าไม่ใช่เซตประเทศก็น่าจะยากหน่อยนะน่าจะเคี้ยวยากหน่อยนะว่าถ้าเขาบอกให้ว่าเดี๋ยวนี้ว่า
เดี๋ยวก็
เอส เอ็ม ดี เขาน่องไก่ชิ้นโตนะเกต
ขามามาต้องเพิ่ม
หรืออย่าง มาตองคงตองเค
น้องไก่ลองกินไก่
ตองเคอะไรครับนู่นไปนู่นอะไปตองเลยไปตองไปไปตองเบอร์อะนู่นไปตองคงตองเค
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อะไรเอาไม่อะไรแรงบันดาลใจอะไรตองเคถามก่อน
เดี๋ยวก็รู้อะไรก็ต้องคิงไง
ตองคิงคืออะไร คืออะไรไพ่เหรอ
เราเข้าไม่ถึงหรอกเด็กอยู่
เคยรู้เคยรู้เคยรู้จัก straight flush พร้อมสีเปล่า
ไม่รู้จักหรอก
เออเกตเกตเล่นแต่เกตเล่นแต่ป๊อกเด้งไพ่ตองมาเนี่ยเกตเลยไม่รู้จักโป๊กเกอร์ปะเนี่ย เกตแก่ไม่ไม่แก่ทรงนี้เล่นแต่ดัมมี่มั้งทรงเนี้ยดัมมี่ป่ะ
หรือสล็อตอ่ะ เออจุกเดี๋ยวมึงเจอกูในไฟแล้วกันเดี๋ยวจะเอา
กลัวจังเลยกลัวจังเลยกลัวจังเลยกลัวแล้วเกตจะทำดู
คนนี้
ดูอยากดูแล้วอยากดูเลย
แต่ล่าสุดล่าสุดจำได้ว่าแพ้แพ้ไม้อยู่หน้าแลนด์น้ำเงิน
แล้วไงเอาแล้วไงแล้วไงแพ้แล้วก็แล้วใครจดจำแล้วใครจดจำแล้วใครจดจำก็ไม่มีใครจดจำ
แก้เลย แก้แก้ไปก็บอกนะ อย่าไปบอกใครครับเพราะว่าแค่แพ้คนแก่รู้เปล่า
ก็ไม่มีคนจำก็ก็อ่อนได้ มันร้อนเว้ยไอ้เกตมันร้อนแล้วมันบอกจะตามกันที่เราในแลนด์เว้ย ไอ้เหี้ยเกตมันจะเอาเราจริงนะเว้ยไอ้ดี้ ไอ้เกตมันจะเอาเราจริงนะเกตเอาไอ้ดี้มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย ระวังระวังเกตแลนด์เขาบ้านะเกตแลนด์เขาบอกว่าเขาจะไปกระทืบในแลนด์
ถึงไปทำอะไรไปเล่าเขาเหรอ
เออโทรไปด่าโทรไปล้อหลอกแล้ว
ไปมาเอาพี่จริงนะ
อะไรถ้ามันแจ้งอะไรอะอะไรอะล้อหลอกอะไรก็ story มันเริ่มแล้วไม่ใช่หรอ
รอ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 
<laughs> เซตไหนวะ เคเคนี่เซตไหนวะชัดเซตน้ำมันเฮดหรอหรือว่าไง ไม่น่าใช่ป่ะเซตน้ำมันเฮดก็อยู่กับกับไอกับกับไอตั้มหมดป่ะ <laughs> เส้นใหม่ฮักทาวใช่เหรอครับเส้นไก่จุใจ แล้วถ้ากูแพ้มันอ่ะ อ่ะถ้ากูแพ้มันอ่ะ
โอ้มีใครลงดอนว่ามีใครลงดอนว่า
อยู่เพิ่งลง
ตอนนี้มีสี่คน
พวกล้อหลอกเจอพวกล้อหลอก
ต่อต่อมาที่ต่อต่อต่อ
ห้ามแซะห้ามล้อหลอกห้ามขับรถชน อ้าวโทรไปกันไม่ได้เหรอ
นะ คมว่ะรู้เรื่องว่ะรู้เรื่องว่ะ
โทรไปกันไม่ได้เหรอแต่เราไม่ได้โทรไม่ได้แทงอ่ะ
สี่
ไอ้ดีมึงหลับปะเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากเรียกไอ้ดีด้วยกูโดนบินฮัลโหล เฮ้ยใครมีเบอร์ โอ ซี ไอไอดีมึงโทรอ่ะวันนี้มันหลับมันหลับคาคอมเนี่ยมึงบอกตาตอนดิเนี่ยหลับอยู่ข้างกูเนี่ยมันบอกว่ามันมันบอกว่ามันง่วงได้ประมาณสี่ห้าทีมันหลับไปแล้วเนี่ย
จริงไหมเนี่ยพี่
ไอเซอร์เห็นรถไอเซอร์
หาคนครบแล้วสวยสวยสวย
ไอดีมันหลับลืมคิดว่าเราชนะเคเคได้ไหมอ่ะผมพูดตรงชัด
จุกบอกพี่พี่จุกบอกพี่ดีพี่พี่ดีหลับอ่ะ
รออะไรอะหลับอยู่เนี่ย ฉันคิดว่าพวกเราชนะเคเคได้ไหมครับเอาผมถามตรงๆเลย ไหวไหมไม่ไม่ไม่เอาแบบไหวไม่ไหวเอาแบบชนะหรือไม่ชนะเอาแบบตรงๆเลยแบบถามมาตรงๆเลย ถามมันจริงๆอ่ะ ถามมันจริงๆแบบดูมองภาพอะไรเงี้ยมัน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 ไม่โหดเหรอ เขาบอกว่าเซตตะเก็ตมันโหดไม่ใช่เหรอ
แลนอยู่แล้วไม่ได้เห็นเลย
ชนะได้ถ้าฟอร์มดีเหรอแผนไหนมันก็ชนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ลงตรงไหนก็ชนะอีกแล้ว <laughs> ชนะได้ใจพวกมึงมาแล้วเหรอ
ถึงว่าซ้ำมัน
เอาดีๆเอาความจริง
มาลง ชนแอร์ดรอป มันชนแอร์ดรอป
ถ้าก่อนเรามีนิกกี้ปืนเอาไม่ไหวเอาเอา
ไม่ลงนะพี่แลน
หลังแอร์ดรอป
ดีๆไหวไม่ไหวเนี่ย
ได้ได้
ถ้าเขาไม่มีอะไรเลยมึงจับคอมนี้ชนะร้อยห้าโอเคครับ รู้เรื่องครับได้เลยครับ
โอเค
ได้ครับรู้เรื่องครับแชทขอบมากครับขอบคุณกำลังใจมาก
ไม่แล้วพี่พี่สลับปืน
เอางี้ขอขอกำลังใจก่อนเล่นได้ไหม ขอรวมพลังกำลังใจก่อนเล่นได้ไหมขอทุกคนเล่นได้ไหม มันมันบอกว่ามันไปวอร์มกันมั้งเคเคมันไปวอร์มกันนะตอนเนี้ย มันวอร์มวอร์โซนรอเลยอะ แพ้กูโกนหัวเออนั้นมันก็เตรียมเลยใบมีดโกนสีเหลืองในเซเว่น มึงก็เตรียมเลยล่ะ แผนห้าห้าชนะแน่เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยแผนอะไรเนี่ย เรียกมันไอ้ปุ่นชื่อปุ่นไม่เอา
พี่ซอมไปไหน
ชื่อใครไม่เอาอ่ะไม่รู้จักเขาไม่ได้สนิทเขา โอ ซี ขนาดนั้น
ซอม
ผมแค่ล้อหลอกในเกม ใครชื่อปุ่นวะใครวะ
กูแลนดำต่อ
นั่งคนหนึ่งเดี๋ยวรู้นั่งคนหนึ่ง
ไปทำไม
ไอ้นี่มัน คนเยอะ
ที่ทำถาม
ไปด้วยไปด้วย
ใครมาแทนพี่เปาไม่รู้เลยครับเห็นบอกว่าคนชื่อซัมเมอร์มั้งซัมเมอร์ไหนไม่รู้ เอาไอ้ดีหลับจริงนะนี่ไม่ได้ตอแหลด้วยนี่พูดจริงนะเนี่ย
เอ้ยพี่โทรหาตามดิ
ขยี้ไอ้ยักษ์เหรอ ชื่อไอ้ดีชื่อปุ่นอ๋อไม่ใช่อ๋อไอ้ดีเหรอนึกว่าชื่อหมอเก็ต ใช่ชื่อแม็กอยากเจอมาอะไรไม่เกี่ยวกูครับ เกี่ยวอะไรกูขอบคุณน้องขวัญนะครับไม่ได้ขอบคุณใครขอโทษทีนะครับขอบคุณมากนะครับฝากกดหัวใจให้ครบแสนหน่อยนะครับพี่ๆขอใจหน่อยนะครับ จะได้บินยากๆหน่อยนะฝากหัวใจนะครับเพิ่งปลดเหรอต่อต่อไม่นะครับปลดไม่ได้ปลดนานปลดนานแล้วนะครับผมก็ stream มาหลายวันแล้วนะ
ไหนไหนไหน